ฟิสิกส์ที่บ้าคลั่งตอนที่ 8 เกือบปี edition แถมเพิ่งตื่นน้ำไม่อาบด้วยโทรหาใครดีสัตวแพทย์หรือว่า exorcist ว่า exorcist น่าจะเหมาะกว่านะเพื่อนเป็นไงบ้างไอ้ตูบ <laughs> โอเคครับ เพราะว่าการนี้หมอก็ไม่ช่วยว่ะ The Day Before อันนี้คือเกมที่เขาด่าว่าเป็น scam ปะ
What is this? <laughs> What is it? <laughs> No.
โมโฟเปิดเกียร์ไฟ หนีไปคุณผู้หญิง มันไม่ได้ตาย มันแค่เริ่มเอาจริงฮะ และนี่ผมไม่ได้คิดไปเองใช่ไหมเนี่ย แต่แขนฝั่งซ้ายนั้นมันเหี่ยวเหมือนกับ พูดได้ป่าวว่า YouTube เอาเป็นว่าท่านชายไปนึกกันเองแล้วกัน วันพันแมนในชีวิตจริง ชีวิตจริงมากไอ้เปรต <laughs> ขอดูอีกรอบ สมจริงตามแคปชั่นบอกเป๊ะเลยฮะ โรแมนติก เอาฟันลงใช่ปะเมื่อกี้ ขนาดแค่ดูกูยังเจ็บแทนเลย อู้ อย่าห่วงไปเขาเป็นมือโปร
ดีเจครับหลุม 10 199 หลา หลุมที่เป็น dogleg จากขวาไปซ้ายแล้วก็ตีลงเนิน หลุมที่พิสูจน์แชมป์กันมาหลายครั้งนะครับ เพราะว่ามาเพลย์ออฟกันที่หลุม 10
กูขำที่คุณพา
หลุมที่พิสูจน์แชมป์กันมาหลายครั้งนะครับ เพราะว่ามาเพลย์ออฟกันที่หลุม 10
fucking รองเท้าสองข้างพยายามช่วยมันสุดชีวิตเลย <laughs> โบรรู้ตัวดีว่าเขาหนีจากเกมนี้ไปไม่ได้ ไอ้ผู้ชมคนไหนด่าแม่กูเมื่อกี้ T-pose เพื่อให้รู้ว่าใครใหญ่ขนาดผมยังกลัวเลยฮะทุกคนตอนนี้ผมสั่นมากๆเลยแต่จริงๆนะมุก T-pose ที่เริ่มเก่าแล้ว <laughs> การเล่น Lethal Company โหเกมนี้ดีฮะโคตรดีเลยแต่ต้องหาสตรีมเมอร์มาเล่นด้วยเยอะๆ เฮ้ยเพลงนี้ โคตรเท่เลยอะ คือตอนแรกเขาอยากให้เกมนี้เป็นเกมผีฮะแต่ตอนนี้มันกลายเป็นเกมตลกไปละใครที่รอผมเล่นเกมนี้อยู่ฮะปลายเดือนเล่นกระจายแล้วชิบะเป็นสัตว์ที่ประหลาดเหลือเกินเห็นด้วยเพื่อน ผมว่าน้องเขาตื่นเต้นไปนิดนึงแฮะเรียกม้า นั่นเป็นเสียงม้าตกที่เจ็บที่สุดที่ผมเคยได้ยินมาเลยฮะทุกคนลองปิดภาพแล้วฟังแค่เสียง อ๋อ น้องถึงแม้นางจะชื่อว่าแมลงสาบก็เหอะแต่เสียงอย่างนี้แมงสาบก็ไม่รอดโรแมนติก <laughs> ท่านผู้ชมรอบๆท่าทางจะชอบมากเลยวิวัฒนาการของเกมมวยปั้มมาได้ไกลขนาดนี้แล้วเหรอวะเนี่ยโอ้ถ้าเกิดผมได้เล่นเกมแบบนี้สมัย 15-16 ปีที่แล้วนะกูขำตายเลยอะ หัวใจมันเกเรทุกครั้งมุมกล้องน่าสนใจนี่ เค มันกระโดดข้าม Spider-Verse เพื่อมาเตะไอ้นี่อีกรอบฮะ That's some animation ลูกค้าเก่าสเก็ต3แว็บเราคงรู้กันอยู่แล้วนะว่าจะเกิดอะไรขึ้น ปกติทำฟิสิกส์ที่บ้าคลั่งมา2 ปีเกมนี้บั๊กจะเป็นปกติแล้วบอกตามตรงเกมขับรถที่สมจริงที่สุด อันนี้ The Long Drive ปะ ยับ The Long Drive คือเพื่อนถ้าเองเห็นว่าคลิปเกมนี้ที่กูเล่นกับเพื่อนที่ดูอยู่นี้สมจริงที่สุดกูคิดว่าเราน่าจะอยู่โลกคนละใบกันแล้วแหละเพื่อนอ่ะมาต่อฮะอดบ่นไม่ได้ มึงไม่มีหนทางอื่นที่ดีกว่านี้แล้วเหรอเพื่อน <laughs> ลองได้ใครหาเกมเก่าๆปั่นๆเล่นกับเพื่อนผมแนะนำเกมนี้ฮะถ้าจะอึดอัดนิดหน่อยแหละ
What the
What the fuck?
fuck?
เอ่อ
What are you doing? <laughs> I don't even.
คันเป็นผลไม้ดอยคำเลยกูไม่คิดว่าน้องเขาอึดอัดนิดหน่อยนะเพื่อน
Activities.
What the fuck? What the fuck? I can't get off.
ทำไมไม่เกิดแบบนี้กับกูมั่งวะนี่บ่นมาหลายรอบแล้วนี่ว่าตอน live stream อยากมี moment อย่างนี้มั่ง เฮ้ย นี่แขนเสื้อผมเลยออกมาใช่ไหมเนี่ยช่างมัน พักปุ๊บวับปั๊บเอาละมาต่อกันดีกว่าฮะบอง เรื่องไม่คาดคิด
When you're playing and all of the sudden.
Holy hell. Ghost, was that you? Who else? Now go.
นิ่งในความสง่างามเลยเพื่อนแค่ปวดหัวนิดหน่อย ช้ำสมองนี่แหละช้ำดูไม่ทัน เกิดอะไรขึ้น เพียงจ้องตาใจก็สัมผัสกัน นี่ทีนะคือสิ่งที่ประกาศมันทำกันอะแช่ Destiny ใช่ไหมอันนี้ โบลถูกส่งตรงไปบราซิลเลยฮะเก้าอี้อวกาศมันอันตรายขนาดนี้เลยวะเนี่ยกูเพิ่งรู้ หลับไปสักพักนะพวก
しばらく寝てろ。
เพราะว่าไม่หลับสักพักอ่ะนั่นส่งตรงขึ้นสวรรค์ไปอีกคนฮะนางฟ้าแห่งกฎฟิสิกส์ได้ลูกค้าเพิ่มอีกคนละ โอ้คลิปนี้จะหาไปเนาะกูหัวเราะไม่ได้เลย บ้าคลั่งแบบเสมือน ถ้าใครจำเพลงได้อะคลิปนี้จะโคตรขำเลยฮะ ดูดิ นี่มันมาจากเพลงนี่ฮะ ที่คนร้องเพลงจู่ๆก็แบบไหลเข้ามาหาหน้าจอ แล้วถ้าแตะท่านได้ฮะระเบิดนี่นี่นี่อันนี้นะเป็นตัวอย่างที่ดีเลย ท่าไม้ตายปิดฉาก หากท่านได้ยินเสียงนี้อยู่นั่นหมายความว่าเพลงนี้ติดลิขสิทธิ์ แล้วผมต้องยัดเสียงอะไรสักอย่างใส่แทน ซึ่งก็เป็นเสียงผมเองแหละ เอาเป็นว่าผมทำเสียงเพลงเองแล้วกัน ดึงดึง ดึงดึงบุ้ม <laughs> โคตรเท่ถ้าโดนอิเซไคผมจะเอาท่านี่แหละเป็นท่าไม้ตายฮะ ดึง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 
He's getting closer. Should I be concerned?
I don't think so. All his stats are zero.
Right.
Oh, hang on.
ดึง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 
All of his points are in unarmed.
What?
โคตรเท่ God damn it ฟิสิก นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อท่านชี้ RPG ใส่ไอ้หนู บน YouTube ทำอย่างนั้นไม่ได้น้อง ถ้าคลิปไม่โดนแบนก็ตัวระเบิดนะถามผมนี่ผมโดนแบนไปละ3รอบ โทษทีสหาย นี่ฟิสิกส์เกมมึงมาได้ขนาดนี้เลย ไม่ชนประตูแรงเกินก็ตายได้ โอ้ทีนี้ผมกลัวประตูเลยฮะ นี่แหละ ถ้าเกิดใครเปิดประตูให้อย่าลืมบอกขอบคุณเขาด้วยฮะเอาล่ะนั่นก็น่าจะเป็นทั้งหมดของฟิสิกส์ที่บ้าคลั่งในตอนนี้แหละครับผมก็ขอประทานโทษด้วยสภาพวันนี้ร่างกายไม่ไหวฮะเพราะเอิญซี่โครงกระแทกนิดหน่อยเอาว่าขอบคุณทุกคนที่ดูวิดีโอนี้นะครับผมถ้าเกิดทุกคนชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยถ้าเกิดใครยังไม่ได้กดติดตามก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับผมจะได้ดูคลิปดีๆอีกเยอะฮะสำหรับวันนี้ผมต้องขอปิดเป็นคลิปที่ผมกะจะเล่นมุกฮะแต่มุกมันเล่นผมกลับเป็นการล้มที่เอาซี่โครงลงอ่ะคิดดูอ่ะ ใครๆก็รู้ว่าท่านตายในชีวิตจริงท่านตายอย่างนี้ อันนี้เจ็บจริง อันนี้เจ็บจริง ขอนอนเจ็บต่อสักครึ่งชั่วโมง อู้ อู้